สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่องunging ห้าสี่ กันอีกแล้วนะคะ เย้ เยียบวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวชุดของสึยูริ คานาโอะนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เราทำรีวิวส่วนประกอบของชุดโคโจชิโนบุนะคะ ทุกคนทุกคนใครยังไม่ได้ดูนะ ไปดูเลยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ทิ้งลิงก์อะไรไว้ให้นะคะ แต่ไปหาดูกันนะคะ คลิปที่แล้วที่เรารีวิวโคโจชิโนบุเราสัญญาไว้แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปของสึยูริ คานาโอะนะคะ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ซึ่งสึยูริ คานาโอะเนี่ยชุดนะคะ เป็นของน้องเรานะคะ แต่เราแค่จะมารีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นนี่ เป็นชุด เป็นเสื้อ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อนะคะ นี่นะคะ เป็นเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อคลุม นี่ เป็นของสึยูริ คานาโอะนั่นแหละ อันนี้ก็ซื้อร้านเดียวกับโคโจชิโนบุเลยนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่เนาะร้านนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่าเนื้อผ้าเขาดีนะคะ แล้วก็หนาด้วย ซึ่งมันทำให้ร้อน แต่มันดีนะคะ นี่นะคะ ถ้าทุกคนเห็นเราขึ้นลงอย่างนี้คือเรายืนยืนอยู่บนเก้าอี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าจะอยากให้ทุกคนเห็นแบบชุดเต็มตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ร้อนมากค่ะ เพราะไม่เข้าใจทำไมไม่เอาพัดลมมาจ่อตัวเองนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แต่ว่าเนื้อผ้าอันนี้มันจะไม่เหมือนกับของชิโนบุนะคะ ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวแล้วกันนะ เดี๋ยวเสื้อคลุมค่อยไปรีวิว เดี๋ยวเรามารีวิว อันนี้ก่อนนะคะ เสื้อนะคะก็จะ อืม ไม่ค่อยรีวิวมากเท่าไหร่ เพราะมันจะเหมือนของชิโนบุเลยนะคะ ที่รีวิวคลิปที่แล้ว ถ้าใครแบบว่าอยากให้รีวิวละเอียดละเอียดนะคะ ไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นเสื้อนะคะ เสื้อเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากดูเสื้อแบบละเอียดละเอียดนะคะ ไปดูคลิปที่แล้วนะคะ คลิปโคโจชิโนบุ แต่ว่าอันนี้เราจะรีวิวไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีกระดุมสี่เม็ดนะคะ เป็นสีทองแบบอร่ามมาก แล้วก็คือส่องกระจกได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีกระจกก็ส่องได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มันเหมือนเออสัญลักษณ์อะไรของดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าเราไม่แน่ใจของดาบพิฆาตอสูรอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ อันนี้เป็นคอปกนะคะ ซึ่งมันจะตั้งมันจะตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวตรงมาแบบนี้ แขนเสื้อนะคะ ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มีปลายๆเป็นสีขาวทั้งสองด้านเลยเนาะ นี่ เป็นชายเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่จริงอ่ะมันจะมีสกรีนลายโลโก้ของหน่วยพิฆาตอสูรด้วยนะคะ แต่เราแต่ร้านนี้มันไม่มีค่ะทุกคน แต่เราก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ ชุดของน้องมันมีเสื้อคลุมนะคะ มันก็สามารถคลุมข้างหลังได้ค่ะ น้องเราก็ไม่ซีเรียสนะคะ เราไม่เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่คนใส่นะคะ แต่น้องเราไม่ซีเรียสเนาะ น้องเราคือแบบใส่ไปเถอะ <laughs> นี่นะคะ
น้องเราใส่ได้หมดใช่ไหมเอ่ย
ใช่ น้องเราใส่ได้หมดค่ะ นี่
ใช่ไหมเอ่ยน้องเราใส่ได้หมด
ต่อมา ก็คือ ทำไมสะบัดแรงขนาดนั้น เสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม เดี๋ยวเราติดให้ดูแป๊บนึง นี่นะคะก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกนะคะ เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะคะทุกคนเนี่ย มันไม่ใช่คำหยาบด้วยนะคะ มันก็เป็นแบบนี้นะ ด้านหนึ่งมันจะนุ่มๆ ด้านหนึ่งมันจะ แหลมๆแข็งๆนิดนึง ซึ่งมันเรียกว่าตีนตุ๊กแก แต่ว่าชุดของสึยูริคานาโอะไม่ใช่สิ เสื้อคลุมของสึยูริคานาโอะอันนี้นะคะ คือมันๆนะคะข้างนอกอะ่ะ ไม่ใช่ว่าจับแล้วมันๆนะ แต่ว่าเนื้อผ้ามัน เนื้อผ้ามันๆนะคะ เออ นั่นแหละ ไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะ อันนี้คือยังไม่ได้รีดเลยนะคะทุกคน คือใส่ไปแล้วแต่ยังไม่ได้รีดรอบนึงนะ แล้วมันก็จะเป็นสีขาวนวลนะคะ ขาวทั้ง ขาวทั้งตัวเลย ขาวทั้งเสื้อคลุมเลยนะคะ แต่ตรงนี้คือเราไม่ภูมิใจคือตรงนี้เลย มันเหมือนเอาริบบิ้นมาผูกอะ่ะ เราต้องมาผูกเองนะคะ ที่จริงของคานาโอะเนี่ย มันต้องเป็นแบบ มันต้องเป็นสามอันใช่ไหม ตรงเนี้ยสองอัน แล้วก็มันมีอีกอันนึงโค้งข้างบนนะคะ แล้วก็มีจุดๆข้างตรงกลางนะคะ ซึ่ง มันไม่มีค่ะร้านนี้ แต่ก็น้องเราก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องเราไม่ซีเรียส น้องเราใส่ได้หมด เดี๋ยวลองผูกให้ดู แต่คือเราผูกให้มันเป็นสาม สามอันแบบนั้นไม่เป็นนะ ถ้าใครนึกภาพออก เราผูกเป็นแต่แบบเนี้ย <laughs> ผูกเป็นแบบ ผูกเป็นโบได้อย่างเงี้ย ผูกได้แต่เป็นโบอย่างเงี้ยทุกคน แต่ผูกแบบนั้นไม่เป็นค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะผูกเป็นโบแบบนั้นนะ นี่นะคะ แล้วผูกได้แค่นี้ค่ะ แล้วเวลาเราใส่เราก็ผูกแค่นี้ให้น้องนะคะ แต่มันก็ได้นะผูกแบบเนี้ย นี่นะคะ ไปต่อกันเลยคือชุดของสึยูริคานาโอะดูเหมือนว่ามันจะเคปจะสั้นหรือเปล่า ต่อมานะคะเป็น กระโปรงนะคะ ใช่สึยูริคานาโอะต้องใส่กระโปรงนะคะ นี่ กระโปรงก็ตามไซส์เลยนะคะ นี่ อือหือ นี่มันสามารถเป็นพัดได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ กระโปรงเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นคล้ายๆกระโปรงนักเรียนนะ ของคานาโอะเนี่ยเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นเลยนะคะ อืม นี่ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็สวยนะ แต่มันมันก็หนานะ แต่มันไม่ค่อยหนามากนะคะร้านนี้ก็ถ้าหนากว่านี้ก็ตายค่ะ ร้อนมาก ไปอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ปลอกขานะคะ ปลอกขาของสึยูริ คานาโอะ คลิปที่แล้วอะที่เรารีวิวของชิโนบุอะมันก็จะสั้นกว่านี้เนาะเนี่ย แล้วทุกคนบางคนก็อาจจะงงนะคะว่าทำไมอะทำไมอันนี้มันยาวกว่าอันนี้มันสั้นกว่านะคะเห็นไหม ก็เพราะว่าคานาโอะนะคะใส่รองเท้าบูทเนาะใครจำได้บ้างใส่รองเท้าบูทเขาก็เลย เอ่อ adapt มานะคะเป็นถุงน่องแทนนะคะถุงเท้านั่นแหละเออ นะคะมันให้ยาวๆนะคะต้องใส่ถึงเข่านะอันเนี้ย ไม่แน่ใจนะว่าต้องใส่ถึงเข่าหรือเปล่าแต่น่าจะใส่ถึงเข่านั่นแหละนี่ แล้วก็เราสามารถใส่รองเท้าผ้าใบ ได้อีกนะคะใส่รองเท้าผ้าใบมันก็จะกลายเป็นรองเท้าบูทเลยค่ะ เย่ <laughs> นี่นะคะมันก็มีโบด้วยตรงเนี้ยเพราะว่าของคานาโอะเขาจะเป็นรองเท้าบูทที่มันมีโบแบบเนี้ย แล้วก็มีเส้นเส้นลงมานะคะอย่างนี้ นะชิโนบุไม่เกี่ยวนะคะ ไปต่ออันสุดท้ายของ ของคานาโอะกันเลยนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะคือก็คือไม่ใช่ก็จะคือก็คือเข็มขัดนะคะทุกคนนี่เข็มขัดนะคะเป็นแบบนี้สีขาวนวลเลยนะคะขาวกว่าเสื้อนักเรียนอีกนะคะทุกคน นี่แล้วก็จะมีรูสิบหกรูนะคะตรงนี้ สิบหกรูเลยนี่ ก็หัวเข็มขัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะหัวเข็มขัดแต่ละร้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ราคาของแต่ละร้านมันไม่เท่ากันด้วยนะคะทุกคนก็ต้องดูดีๆนะแต่ว่า อืมไม่ไม่แนะนำให้ซื้อใน Shopee Lazada หรือว่าในอินเทอร์เน็ตมากกว่านะคะ ไม่แนะนำซื้อแต่ว่าถ้าแบบจะซื้อในอินเทอร์เน็ตจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้ซื้อใน Shopee Lazada นะคะทุกคนแต่แนะนำให้ซื้อใน พวก Facebook ที่มันอยู่ในไทยที่เขาขายอยู่ในไทยมันสามารถบางร้านเขาอาจจะสามารถแบบเปลี่ยนของได้ถ้าเราใส่ไม่ได้แต่ถ้าเป็น Shopee Lazada อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรต่างๆตืดๆอะไรต่างๆนะคะ มันก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะบางอันมันก็มาจากเมืองจีนเนาะอืมเราก็เลยเลือกซื้อใน ร้าน ร้านที่อยู่เมืองไทยนะคะอันนี้ก็อยู่เชียงใหม่เนาะ ถ้าเราจำชื่อร้านไม่ได้จริงๆนะคะก็ขออภัยด้วยก็ชื่อร้านนะเราไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่าคือเรา ซื้อร้านนี้เพราะเรามั่นใจเพราะว่าเราเห็นคือเมื่อก่อนอยากได้มากแล้วก็คือเห็นน้องที่ชื่อดีไซน์กับเกลลี่นะคะใครรู้จักก็ติดตามเขาก็ได้นะคะ <laughs> นั่นแหละเราเห็นน้องไปซื้อแล้วก็คือแบบเราไปเห็นในเฟซอะมันคุ้นๆอะเราก็เลยเข้าไปดูใน YouTube น้องใหม่นะคะก็จริงๆด้วยค่ะมันร้านเดียวกันแล้วก็เลยซื้อมานะคะแล้วก็นะทุกคนเราซื้อชุด cosplay ไปอีกชุดหนึ่งอะแล้วก็ทุกคนเดากันมานะเดากันมาได้เลยนะว่าเราซื้อตัวอะไรไปแต่ร้านเดิมเลยนะร้านที่เชียงใหม่เลยนะอืม โอเคค่ะสำหรับคลิปคลิปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนจากเราเมื่อมีคลิปใหม่ๆลงนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่ เงียบ